ดับแนวหนึ่งดับแนวหนึ่ง
ดึงเลย
บอกแล้วว่าหน้าต่างมันมืนมันแล่นมาอย่างละมื่นรวยได้บ่หน้าต่างมื่นวะ เอามันมื่นขี่ม้าแห่งบ่น่ะนะ สวยมันบ่เบิ่งตาบ่มองมันขี่ม้าแห่งบ่บักปอบมื่นบ่ เอาเจ็บหลายอีห่าน่ะเลือดเหลือสองมาหลายบอย เลือดเหลือสองมาแล้วเดี๋ยวผมอ้อมเข่าหัว บ้านกลางบ้านกลาง
Heading to supply point.
เนี่ยมันรอดเนี่ยมันรอด มันออกไปมันออกไป มันจะออกไปพูดไหนนะ
ออกไปแล้วมั้ง ไม่เห็นนะเฮ้ยใครยิง
มันยังอยู่ในบ้านอยู่ยังอยู่ในบ้านหลังคาหลังคา
ต้นไม้มาต้นไม้มา
มื่นรวยอีกแล้วมื่นรวยอีกแล้ว
ดีดีได้หน่อย
โอ้ยบอลม เอาล้มหนึ่งอีปอบ
ล้มล้มล้ม ล้มล้มล้ม
เหลือไอ้วอเหลือง
ไอ้บอลฝั่งนี้ยัง
เหลือไอ้วอเหลืองบักผีปอบนะ
มันวิ่งไปก้อนหินมันวิ่งไปก้อนหิน
เจ็บเจ็บ
โอเคโอเค
เจ็บหนักอยู่
ปาดขวากำลังปาดขวาอยู่
ไปอ้อมเลย
กำลังอ้อมขวานะตอนนี้ มันเข้าไปข้างในยังไง มันขับรถสตาร์ทติดง่าย
มัน
สีตายแล้วยิงมาได้สีตายแล้วสวย มีตัวโดนไหมสองตัวสองตัวลบหนึ่ง เอาไปสวยสีตายแล้ว ไอ้วอแดงไอ้วอแดงอีปอบอีปอบนี่
เขาเต้นเขาเต้น
กำลัง
ออกหลังเต้นแล้วออกหลังเต้นแล้ว
หลังเต้น
ไปแล้วปักกิ่งให้มาแล้ว
อยู่หลังเต้นหลังเต้น
บอสหลังยิงบอส
หลังเขาหลังเขา ถึงหน้าถึงหลังมัน
หลังหลังตัวหนึ่งบ่
มันก้อนหินนี่ตายไว้ก้อนหินเนี่ย เอ้าไปรีใส่หรือมันแลนลงรางเหรอวะ เอ้าแลนลงรางเหรอวะ มันตัวเดียวกันวะ
มันวิ่งลงล่างแล้ว
เออเออเออ
เอ้า
เออไม่ตาย
Thanks.
มันมาก้อนหินเนี่ยผมเปิดแล้วเปิดจุดแล้วเนี่ยเบอร์ 3เบอร์ 3
ฝั่งนู้น
เบอร์สาม
ฝั่งนู้นไหวไหมน่ะสามคนน่ะ
นี่น่ะ ตรง3 4 5นี่ไหมหน้าตัว
ไหวบ้างหัวหน้าสามคน
มัน
ถูกค่ะถูกค่ะ
ไอ้สามคนไหวบ่น่ะเนี่ย
สามจังเดฟผมอยู่กับหัวหน้านี่ไหม ผมเอาฝั่งนี้อยู่เนี่ย
ตั้งไอ้วอลเด่นก้อนลาไผก็ได้เขาใจเย็นพี่บอยรีก่อนหัวหน้าไม่ต้องไปยิงมันได้ เดี๋ยวได้ มันดาวดึกอีห้านั่นน่ะเจนเจนเดี๋ยวรออันวงดีมากกัน
เก็บคน
มันอยู่ใส่อยู่ใส่
มันอยู่ทั้งเทิงอ่ะ
เห็นบอลที่ไปชุบบูนาย อีห้านั่นน่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ ทางเติมก็ยิงมัน ใช่วะ
ไอ้ว่าดำไอ้ว่าดำ
เลยว่าเกี่ยวแล้ว
มีศพแถวนี้ปะเดี๋ยวนะ
มันเจ็บหนักนะต้นไม้หัวหน้าผมเปิดจุดแล้วนะ
ใจเย็นได้ ผมต้องการกระสุนโอ้ย ศูนย์ข่อย60 นัดนึง
ไม่สูบผมหมดเลย อย่ามาหมักเลย
ตอนนี้มันเอาว่าได้ สวยตึงตีอีผีปอบ เยียงเลย300,000เลยนะ
ตามเตียงเก็บมาทีๆ ว่าได้ใส่เลย
ถึงไหม ไอ้ว่าผม13แล้วพี่
มีห้ามีห้า
สวย มันแหลนขึ้นมาแล้วพี่หัวสลิง มันมา airdrop อีกอันนึง airdrop 2
หยิบตัว
เราอ้อมบนเลยโอ้โห มันอยู่ตู้ซุปเหรอซุปเหรอ
อ้อมเลย
จบเลยนั่น นั่งขโมยคิเมะอยู่ถึงบ้านเนี่ยเอ้ย แต่ถึงบ้านก็
เอามันตายไปไอ้เอามันตายแล้วบ่
ข้างบนบ้านมีตัวข้างบนบ้านมีตัว
ใจเย็นนะพี่
มันโดดเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำยาก่อน
มันมีตัวอยู่หลังก้อนหินอีกนี่
ข้างหลังเราก็มี
ตอนนึงคอยวางไว้น้ำบานกันเถอะ โอเค
ก็เปิดฟังมาดู
ขนาด โดนลุมหมดเลย
ตัวเดียว
ผมจะหาจังหวะไปทุบเพื่อนอยู่
หาไม่ได้เลยไอ้บอล
ได้ไว้ไปดู
มีตัวเดียว
สองตัว
ตายวะ มันถือผู้ใดยิงวะ มันถือตีอื่นยิง ซื้อโดนซื้ออะไรพี่ซื้ออะไร
ทั้งบ้านมา
ฮะ
บัก
ซื้อแล้วนะโดน เฮ้ยในบ้านในบ้าน
แมนได้ อันนี้นะเห็นนะ เห็นไปที่ห้านั่น อยู่ในบ้านเนี่ยทุกนี่อ๋อโอเคนั่นแหละ ตามนั่นเลยอยู่ในบ้านหลังนี้สองหลังนี่
เรา
อ๋อ
ระวังให้ผมได้วะ
มันอยู่สองตัวเนี่ยมันอยู่สองตัวเลยพี่
ผมเบอร์ได้วะ
สองตัว
เราระเบิดไปหยอดมันนะ
หยอดเลยพี่ เดี๋ยวผมจอดฝั่งนี้ด้วย มันอยู่ในเฮือนมันอยู่ในเฮือนแหละ
เฮ้ยมันนั่งอยู่ข้างล่างนี่มันนั่งอยู่ข้างล่างนี่ไหม
ครับ
หลังเก้าอี้หลังเก้าอี้เจ้าผมท้อง
นี่เลยน้องบอก
นั่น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  อ่ะแล้ว
โอ้ยยิงแม่นแท้ ผัวกับเมียมันนั่นน่ะ
เอา มันคือดาวอยู่อ๋อโดดลง
ซุบกันได้ซุบกันได้
โอ้มันน่าตึก
ที่มันแลนเหยียบกับระเบิด
มันโดดออก
บักปอบ Is any hand from can yes from ปากคาบบักพี่ปอบ
โอ้
ว้าว
ไม่
กดไลค์มาเด้อพี่น้อง